สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพาทุกคนมาดูบรรยากาศ Workshop ค่ะเป็นการ Workshop ทำเข็มกลัดใยแมงมุมนะคะ ของบ้านสาวัตถีค่ะก็มาสอนให้กับผู้ที่มาร่วมงานเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ ที ซี ดี ซี มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะการถัก ใยแมงมุมเนี่ยเป็นหนึ่งในหัตถกรรมพื้นบ้านที่สำคัญของคนอีสาน ซึ่งสะท้อนถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นและความสามารถทางหัตถกรรมของชาวอีสานการถักใยแมงมุมเนี่ยมีลักษณะเฉพาะที่เป็นเอกลักษณ์โดยมีขั้นตอนและก็มีวัสดุที่ใช้งานเฉพาะตัวนะคะเดี๋ยวมาชมบรรยากาศการถักใยแมงมุม เอ่อเป็นเข็มกลัดนะคะเข็มกลัดเล็กๆเนี่ยก็เป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้วก็เป็นการสืบทอดภูมิปัญญาชาวบ้านจากรุ่นสู่รุ่นนะคะแล้วก็มีกิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างความสามัคคีในชุมชนเป็นเป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวที่อยู่ในท้องถิ่นด้วยนะคะเดี๋ยวตามมาชมบรรยากาศงาน Workshop ที่ ที ซี ดี ซี มหาวิทยาลัยขอนแก่นกันเลยค่ะ
แต่จริงๆแล้วใยแมงมุมมันหมายถึงความขยันหมั่นเพียรค่ะ เพราะว่า แมงมุมเนี่ยเขาจะชักใยทั้งวันทั้งคืน เราก็เหมือนกัน เราเอาความขยันอันนี้เราเอาสัญลักษณ์อันนี้มาเป็นว่าของเราจะมีความเพียรมีความขยันค่ะ แล้วก็เป็นเข็มกลัดแห่งโชคลาภค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ่า ค่ะ
โอ้มีที่มาด้วย
ใช่ค่ะ
นี่
เช่นงานกฐิน งานซึ่งเป็นงานแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ
งานวัด
งานมงคลนะมันมงคลงานบุญต่างๆเขาก็จะ
อ่า
ถักใยแมงมุมนี้นะครับขึ้นมาเพื่อเป็นที่ เหมือนกับเครื่องรางนะครับต่อไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาในงานบุญนั้นนะครับแล้วก็เป็นการบอกเจ้าที่เจ้าทางว่าให้ช่วยปกปักรักษาคนที่จะมาร่วมทำบุญนะครับ แมงมุมนะครับจะถูกนำมาใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาหรือพิธีกรรมต่างๆเพื่อเป็นเครื่องหมายของความศรัทธาและและความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นๆนะครับการถักใยแมงมุมวันนี้นะครับเป็นเข็มกลัดก็จะเป็น เปรียบเสมือนกับเราห้อยพระนะครับเป็นเครื่องรางนะครับซึ่งซึ่งเราทำเองนะครับนะครับมีความสวยงามก็เชิญเชิญนะครับผู้ที่ผ่านไปผ่านมานะครับเข้ามา
สลาว
สวยงามเหมือนคนทำ
เข็ม เข็มกัดชุม
ครับสวยงามเหมือนคนทำนะครับ
สวยงามเหมือนคนทำพูดจาดี
พูดจาดีพูดจาด
นอกจากจะมีเวิร์
ี
ว่าวมวนว่าวมวน
กช็อปทำตุงใยแมงมุมแล้วเรายังมีตลกนะครับสหสถานนะครับมีผู้เข้ามาร่วม Workshop ประมาณสองแสนนะครับ วันนี้ก็ไม่ต่ำกว่าสามแสนนี่เลยนะ เยอะมาก ขาไม้นะมาทำเป็นกากบาทนะเพื่อที่จะ พันด้วยไหมพรมสีต่างๆนะครับ อ่าส่วนน้องเอมี่นี่ผ่านไปหกชั่วโมงเลย ส่วนตุงใยแมงมุมนะครับก็จะมีแบบเป็นสี่เหลี่ยม หกเหลี่ยมเราก็เลยทำแค่แปดเหลี่ยม
หกวันผ่านไปน้องเอมมี่ก็ยังวนๆเอาเลย <laughs> น้องเอมมี่ก็ยังวนๆอยู่
เราอนุญาตให้ทำแค่แปดเหลี่ยมนะครับ
โอ้
เราตั้งใจนะ
เห็นไหม
มีความสุขนะครับด้วย
ทำไมเลือกสีนี้สีวันเกิดเหรอคะ
ฝีมือของเราเองครับ
สี
แล้วแต่ว่าเราจะชอบสีอะไรนะมีเยอะนะสีสีแดงสีเขียวนะครับสีโอรสสีส้ม
สีชมพูกับสีม่วง อ๋อเข้าชุดเข้าชุดใช่ใช่ใช่คิดมาจากบ้านแล้ว
นะครับ สีฟ้านะครับ
ค่ะ เชิญค่ะอันนี้วิดีโอนะลูก ชอบผลงานหน่อย
จากจากที่ไหนลูกจากที่ไหนดี ราชราชมงคลหรืออะไรนะ
อ่ะพูดพูดออกไมค์หน่อย
ราชมงคลนะนี่เป็นรุ่นพี่นะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับรุ่นที่เก้า
เป็นไงสนุกไหมเล่าให้ฟังหน่อย
สนุกมาก
อันนี้เป็นครั้งแรกไหมลูก อ๋อมาบูธเราอีกนะบูธเรามี Workshop ทุกวัน
มีทุกวันครับแต่ว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ และที่สำคัญคือฟรี ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับครับผม
หนุ่มๆทั้งสามค่ะลูกขอบเอาไมค์ให้น้องพูดหน่อย ว้าวว้าวออกเสื้อให้เอื้อยนะ
เพราะว่ามันจะได้เวลาวิดีโอมันได้ยินเสียง
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องอะไรคะ
อ่าชื่อคุกกี้ค่ะ
ค่ะน้องกุ๊ก
น้องคุกกี้
น้องปุ๊กกี้อยู่มอขอเนาะเสื้อบอกเนาะจ้าเป็นจังไดมื้อนี้
ใช่ค่ะ ทำง่ายมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกไหมปุ๊กกี้ที่ทำ
อ่าใช่ค่ะเป็นครั้งแรกที่มาทำอันนี้เลยค่ะ
โอเคเลยเลือกสีม่วงเกิดวันเสาร์เหรอลูก
เธอโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไม่ค่ะชอบสีม่วงเฉยๆค่ะ
อ๋อชอบสีม่วงโอเค แล้วพรุ่งนี้มาร่วม Workshop กับเราอีกนะคะเอ่อพรุ่งนี้ก็จะมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อได้ค่ะได้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนั้นมันกินด้วยปากแต่กินกับเพื่อน กินกับเบียร์ดีดีดีน้องน้องโอ้ แสดงว่ากินบ่อย น้องๆที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับมาทำ Workshop กับเรานะครับ ทำตุงใยแมงมุมนะครับลงทะเบียนแล้วก็เข้ามาทำได้เลยครับ ทำเสร็จแล้วสวยๆเอากลับบ้านไปเลยครับ เป็นการฝึกสมาธิ
ตอนนี้ผู้เข้าร่วม Workshop เริ่มสอนกันเองแล้วนะคะ
ไหมพรมนะครับทำดอกไม้ขึ้นฝั่งนะครับ
นักเรียนหนาแน่นผู้สอนสอนไม่ทัน
วนไปวนมาเกิดความสวยงามนะมีตัวอย่างให้ดูครับทำไม่ยากครับ ตอนนี้อายุน้อยสุดของเราที่เข้ามาทำตอนนี้สามขวบครึ่งสามขวบครึ่ง มีจินตนาการดีมากนะครับคือ
มีนักเรียนมาเพิ่มนะคะครูนงนุช
ส่วนของน้องโซฟี่ ภาพที่เราถ่ายไปนะครับทั้งคลิปวิดีโอภาพนิ่งนะครับ ท่านสามารถเข้าไปดูได้ในในไหนครับ
ใน YouTube ค่ะ
ในช่อง YouTube สองช่องนะครับ ช่องของลุงพานทองใจดีนะฝากด้วยนะครับ อยากได้ยอดตามเป็นแสนนะครับแต่ตอนนี้เพิ่งได้สองคนนะครับ ก็ไปให้กำลังใจลุงพานทองใจดีนะที่ก้อนหินนะครับ แล้วกองนั้นของใคร หลังจากทำไปช่วงนึงแล้วต้องสัมภาษณ์ให้พูดบ้าง ให้น้องแทมมี่พูด เป็นไงบ้างครับคุณน้อง
เพื่อนไหนกล้อง โอ้ยสวยเลยสีสันสดใส
วิดีโอพี่วิดีโอนะ
พี่เออของกุ้งวิดีโอแล้ว
โอเคเดี๋ยวภาพนิ่ง
ขอภาพนิ่ง สีสวย ขอบคุณมากเลยค่ะ
คุณลุงรอชม
โอ้ยสีเหมือนกัน น่ารักเชียว โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้น้องแทมมี่เข้าขั้น advance แล้วครับ
น่ารักจังเลย โอเค ขอบ โชว์หน่อย โชว์หน่อย
ไม่ต้องรีบนะครับเราให้เวลาสองวันนะครับ
วิดีโอค่ะเอ น่ารักเลย สีสดใส
หายใจด้วยลูกหายใจด้วยจะได้สวยเอาคุณแม่เข้าไป
วิดีโอนะคะ
เดี๋ยวค่อยภาพนิ่ง
เอ สวยงาม ขอบคุณค่ะ
เชิญนะครับเชิญมา Workshop เชิญด้านในเลยครับ
ขี้ไก่นั่งทำอย่างน่ารักเชียว ทำเลยลูก
หนูต้องเอาไม้ขนาดเท่ากันเลยลูก นี่นี่คุณยายมาแล้วครับ
นู่นน่ะ รอบเรียนแบบโทเอ้ย
อันนี้งามอยากงามบ้าง
อยากงามบ้าง อยากเป็น
เราจะมัดแบบมัด
ชุบอ๋อได้โคลานพรุ่งนี้มาทำข้าวเกรียบนะลูกนะโอเคขอบคุณค่ะ
ปกติมันจะต้องจบก่อนไม่ใช่หรอ
ลืมแล้วใช่ไหมยังไม่ได้ขอเดินกลับไป
เก่งจุง
นะคะเพราะว่า
คือจะตัดเลยได้แต่ตอนจบก็ได้
ของคุณสามารถนำมาบวกกันนะคะให้ครบหนึ่งร้อยบาทมือนะคะใกล้กับเวทีกลางค่ะสังเกตง่ายๆยืนไป ลัคกี้ดรอของเสื้อสวยๆดีไซน์
วางกับซ้ายที่จริงเขาวางไปขวาใช่เข็มนาฬิกา
ด้วยนะคะหรือว่าจะเป็นของน้อง
ไปไป
ทีมงานนะคะเป็นงานของเราด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นหนึ่งในรางวัลค่ะรวมถึงในเรื่องของคูปอง ใช้เงินสดนะคะมูลค่า
เขาเรียกชี นี่เห็นไหมนี่เขาเรียกชีชื่อหน้าตาเพื่อน
ที่ยังไม่ได้กดไลค์เพจ เฟซบุ๊กนะคะเล่นหรือเปล่าเอ่ย
นี่ ขอบคุณมากค่ะ พรุ่งนี้มาทำข้าวเกรียบนะคะคุณหมอ <laughs> โอ้ พรุ่งนี้มาทำข้าวเกรียบนะคะ
เวลาเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่ จริงกับตรงงานแรกค่ะ ของแม่กุ้ง